สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยค่ะกับน้องรพี อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ประจำเช้าวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เช้านี้หนึ่งชุดนะคะพี่ขายยี่สิบแปดรายการค่ะรายการที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเปิดรายการละสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบแปดเป็นรายการพิเศษนะคะพี่พี่ขา ส่งฟรีมีปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่พี่ขา ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องรพีไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีค่ะ หนึ่งวันมาสองรอบนะคะพี่ขารอบเช้ารอบเย็นนะคะ ไม่รอช้าเริ่มรายการที่หนึ่งค่ะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ ด้านหลังมีตรายางประทับแบบนี้นะคะ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สองเป็นสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่หกจะเป็นพระปิดตาเป็นพิมพ์สมาธิค่ะ เจ้าของเขาบอกว่าเป็นกุวัดอัมพวากรุงเทพนะคะพี่ขา เจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่าค่ะ แปดเป็นนางพญาค่ะ เก้าเป็นพระลีลาค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนเก่านะคะ สิบเป็นพระคงค่ะ สิบเอ็ดเหรียญพระอาจารย์วันค่ะ ปีหนึ่งเก้านะคะ สิบสองเหรียญพ่อท่านนุ้ยค่ะ สองสี่เจ็ดเก้านะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะ สิบสามพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ อุดผงด้านบนนะคะ สิบสี่เป็นเบี้ยแก้ค่ะ ด้านหลังมีเป็นปิดทองแล้วก็มี รอยจานนะคะ พระปิดตาค่ะ อขอโทษค่ะ เบี้ยแก้นะคะพี่ขามีเสียงนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สิบห้าปิดตาอ่าเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ รูปถ่ายสองหน้าค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ สิบหกเป็นเหรียญเต่าหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งค่ะ ด้านหลังยันชัดเจนนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระปางสมาธิค่ะ เนื้อผงนะคะพี่ขาพิมพ์ปกโพเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สิบแปดปิดตาหลังแบบค่ะ สิบเก้าผงสุพรรณค่ะ มีคราบกุเก่าๆนะคะ ยี่สิบเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ปีศูนย์เจ็ดนะคะ งานสร้างโบสถ์น้ำ สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ ยี่สิบสองปู่ทวดกักไม้ขีดพิมพ์สองหน้าค่ะ ยี่สิบสามปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลังโรยแร่นะคะ ยี่สิบสี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุดนะคะ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้าเหรียญพัดยศหลวงปู่เทศค่ะ ปีสามเจ็ดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมขอบแบบเอ่อมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ค่ะ ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะ สองสี่หกเก้านะคะ ยี่สิบเจ็ดขุนแผนหลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ ยี่สิบแปดรายการพิเศษค่ะ เป็นชุดพระราชสังวราภิมณค่ะ ปีสองหนึ่งถึงปีสามปีสองสามนะคะสามไตรมาสหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่สองค่ะ จะเป็นสมเด็จ ปกโพค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ รายการที่สามเป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดด้านล่างสองดอกนะคะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ สามร้อยอ่าขออภัยค่ะ องค์ที่สามนะคะ ชุดนี้น้องระพีให้ไปที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุกยี่สิบแปดรายการแล้วค่ะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ